อนาคตที่ดีที่สุดของคุณกำลังจะปรากฏครับ โอ้แน่นอนครับ การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะครับ เพื่อนำไปสู่อนาคตที่ดีที่สุดของคุณเกิดแน่ครับนี่ครับโอ้โหนะครับ การสำหรับบางคนที่มุ่งมั่นในการทำงานก็วางแผนให้ดีๆครับนะครับ คุณจะมีความมั่นคงในอนาคตแน่นอนครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับสำหรับบางคนกำลังขมักเขม้นทำงานเลยครับความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่ครับ ขอให้สู้ครับ อนาคตที่ดีที่สุดของคุณกำลังจะมาแล้วครับนี่ครับโอ้โหสำหรับบางคนที่รอคอยการเริ่มต้น หรือบางคนที่กำลังมุ่งมั่นนะครับ ขอให้สู้เต็มที่ครับ อนาคตที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยปัญหาต่างๆมันได้จบลงแล้วครับ ชีวิตคุณในอนาคต เป็นอนาคตที่สดใสแน่นอนครับนะครับเนี่ยความสำเร็จรอคุณอยู่ครับนะครับ แล้วก็ความมุ่งมั่นของคุณนะครับ จะทำให้คุณสำเร็จได้นะครับ และปัญหาต่างๆมันได้จบแล้วด้วยนะครับ ความยุติธรรมที่คุณรอคอยนะครับกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วครับ